เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือการนั่งอยู่เฉยๆนิ่งๆไม่ทำอะไร ผมได้รู้ว่าอิทธิพลในการที่เราเข้าไปใช้ชีวิตอยู่ในโลกออนไลน์เนี่ยมันมีอิทธิพลต่อจิตใจเรามากเลย ถึงเวลาก็ต้องมาเคลียร์ แล้วเวลามันเคลียร์โดยที่เรารับเอาทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาแบบไร้สติเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างยาก และสุดท้ายเวลาที่เราใช้ชีวิตบนเรื่องที่เราไม่รู้ว่าเรารับมาจากตอนไหน แต่จริงๆเนี่ยมันมีสารตั้งต้นมาตั้งแต่อดีตตั้งแต่วัยเด็กนะครับ เมื่อวานนี้ เราก็ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างหนึ่งที่ท่านบอกตั้งแต่กลับมาจากญี่ปุ่นว่าต่อไปนี้โลกจะไม่เหมือนเดิม และท่านก็บอกอย่างหนึ่งว่า ชีวิตความเป็นอยู่ของคนที่เข้าใจโลกเนี่ย มันจะง่ายขึ้นมาก มันเป็นโอกาสสำคัญ แต่ถ้าเรามองว่าทุกอย่างเป็นวิกฤตเนี่ยเราจะไม่เจอทางออก เราจะติดอยู่ในความนึกคิดของโลกใบเก่า นะครับ แต่สิ่งที่เราจะต้องทำให้ได้ในช่วงเวลานี้มันมีเรื่องของเวลา ที่มันจะเปลี่ยนแปลงละจิตสำนึกของโลกกำลังจะเปลี่ยนแปลง ซึ่งมาจากจิตสำนึกของผู้คน เห็นหน้าข่าวเขาบอกว่าใครที่จุดไฟเผาป่าเผาท้องไร่ท้องนาเนี่ยนะครับ ก็จะถูกจับ แต่มันก็คงเป็นเรื่องลำบากที่จะบอกว่า สิ่งที่มันทำสืบต่อกันมาเป็นร้อยปีวันหนึ่งจะบอกว่าอ้าวทุกคน หยุดเผาป่าหยุดเผาสิ่งนั้นสิ่งนี้เพื่อฝุ่นจะได้ลดลง มันเป็นสิ่งที่เขาเชื่อกันมาเป็นร้อยปีก็ทำแบบนี้กันมาเป็นร้อยปี ถ้าเราบอกว่าเราจะให้การศึกษา ในช่วงเวลานี้ คุณก็ต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่า50 ปี เพราะมันเปลี่ยนในระดับของความเชื่อ มันเป็นวิธีที่เขาเชื่อกันมาแล้วว่า ถ้าเผาป่าเผาหญ้าแบบนี้ มันจะทำให้เกิดผลิตผลใหม่งอกงามขึ้นมา แล้วมันก็ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าการกระทำแบบนี้มันมีหญ้าที่ขึ้นใหม่ มันมีอะไรที่ขึ้นใหม่ และที่สำคัญมันประหยัดมันเร็ว แล้วพอพื้นที่ป่ามันหายลง การเกษตรเพิ่มขึ้น มาถึงช่วงที่เขาต้องเผา มันเผากันทั้งประเทศครับ ฝุ่นก็เข้ามา ก็เหมือนชีวิตเราสั่งสมวิธีการใช้ชีวิตเหมือนเราเผาป่าเผา ทุ่งนาเนี่ยมาเป็น บรรพบุรุษเป็นร้อยปีแล้ว พอมาตกมาถึงรุ่นเราเราก็ทำแบบเดียวกันแต่ทำข้างใน ก็สืบทอดวิธีคิดนี้มาถึงรุ่นผมเนี่ยถึงแม้ว่าผมจะไม่มีไร่นาให้เผาแต่วิธีคิดวิธีใช้ชีวิตมันสืบทอดกันมาจากบรรพบุรุษ ไม่ต่างกันความกดดันความเครียดอะไรต่างๆมันก็สืบทอดกันมาว่ากรรม มันสืบทอดตามเผ่าพันธุ์มันสืบทอดตามพลังงานนะผมก็เลยเปิด session พิเศษขึ้นมา Dialogue Coaching ในระบบ Zoom ที่สำคัญนะครับ มันไม่ใช่การเรียนที่คุณเอาตัวเองมานั่งฟังว่าโค้ชจะพูดอะไร วิธีการนี้เร็วที่สุดวิธีการนี้ชัดเจนที่สุดเมื่อวานผมเห็นคาตามาแล้วท่านได้ทำอีกครั้งหนึ่งวันที่22 กุมภาพันธ์ใครสนใจก็ทักไปที่ LINE @โค้ชตุ๊กตา ถามว่าเมื่อวานนี้5ท่านที่มาที่บ้านเนี่ยผมได้เห็นอะไรที่มันคาตาที่มันแบบมัน มันทำให้วันนี้ผมตื่นขึ้นมาเนี่ยข้างในผมมันบุบปับบุบปับบุบปับคือมันเปลี่ยนไปด้วย ความรักมันเปลี่ยนไปด้วยความศรัทธา ในวิชาในสิ่งที่เราทำซึ่งมันศรัทธามาตลอดแต่ถึงเวลาเลื่อนระดับเนี่ยเฮ้ย มันมีระดับนี้ มันมีเวอร์ชั่นนี้ที่ผมได้ไปสัมผัสจากประสบการณ์เมื่อวานเนี่ยนะครับเพราะความจริงที่เราจะใช้มาเปลี่ยนแปลงชีวิตเนี่ยมันต้องเกิดขึ้นในขณะที่เรามีประสบการณ์ คุณต้องเลือกซ้ำ นะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยมันก็จะมีข้อมูลอะไรบางอย่างที่มัน เป็นปมอยู่ในใจและวิธีการที่มันจะไขปมเนี่ยนะครับ การจูนจิตแต่มันเป็นขั้น advance ที่แบบว่าทุกคนมารวมกัน และใช้สนามพลังงานเนี่ยจูนผ่าน ตัวผมเนี่ย ลงไปยังคนที่เข้าร่วมสัมมนาซึ่งเวลาที่เราจะปลดล็อกอะไรที่มันลึกๆมันมี กฎจำนวนคนที่เข้ามาร่วมอยู่ด้วยกันเนี่ย มันจะเป็นวิธีการที่จะบอกได้ว่าคุณจะคลายปมให้ตัวเองได้มากแค่ไหน ถ้าจำนวนคนเยอะความหลากหลายมันเยอะ ถ้าจำนวนคนที่มันน้อยแต่เป็นจำนวนคนน้อยที่เขาเลือกเขาใช้ชีวิตผ่านการเลือกมาแล้วเลือกซ้ำเลือกเล่าเลือกซ้ำเลือกเล่าเนี่ยสุดท้าย เจตนารมณ์ของ5คนนี้เมื่อวานนี้ คล้ายคลึงกันดังนั้นเวลาที่เราจะไขความลับของชีวิตเนี่ย สิ่งที่เราต้องเลือกที่สุดก็คือเดินเข้าไป สู่ความลับนั้น ในห้องแห่งความลับนั้นคุณจะได้ความกระจ่างในขณะนั้น